นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะนำนายอำเภอทุกอำเภอตรวจเยี่ยมโครงการดีเด่นของอำเภอที่ศาลากลางบ้านอ่างเตยหมู่ที่เก้าตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบตามโครงการดีเด่นของอำเภอสิบเอ็ดอำเภอจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมพบปะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนรับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและช่วยแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนโครงการดีเด่นของอำเภอเป็นโครงการที่จะช่วยพัฒนารายได้หรือช่วยพัฒนาอาชีพให้กับคนในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้ซึ่งมีเซียนนะคะก็คือคนที่รู้จริงทำได้จริงสร้างอาชีพสร้างรายได้จากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนำมาเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆในจังหวัดฉะเชิงเทราได้ จากนั้นเยี่ยมชมในสามกิจกรรมโดยเริ่มจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านอ่างเตยชมสินค้าผ้าไหมที่ได้คุณภาพมาตรฐานการเกษตรขั้นตอนการเลี้ยงตัวไหมจนถึงการทอผ้าไหมและกิจกรรมที่สองเยี่ยมชมให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป ของนางเฉลาโฉมหน้านะคะปัจจุบันเป็นหญิงแกร่งที่ต้องหาเลี้ยงคนในบ้านเพียงคนเดียวและกิจกรรมที่สามคือเยี่ยมแปลงปลูกหม่อนซึ่งเป็นต้นน้ำและส่วนหนึ่งของขั้นตอนการผลิตผ้าไหมของบ้านอ่างเตยค่ะ ส่วนที่โรงแรมชันทาราเนลเวลเนสรีสอร์ทค่ะนายไมตรีไตรติรานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราไปปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารกอรมนจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมมอบเกียรติบัตรและเข็มสัญลักษณ์กอรมน ให้กับผู้เข้ารับการอบรมภายใต้กิจกรรมดังกล่าวเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการที่จะเตรียมความพร้อมและรับมือกับภัยคุกคามและภัยพิบัติได้ทุกรูปแบบ ควบคู่ไปกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงโดยใช้กลไกการแก้ไขปัญหาแบบมีส่วนร่วมและบูรณาการของทุกภาคค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้